เฮ้ยไอเทมนี้แปลกดีอะสวัสดีครับผมเอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWAR เซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลจัดแจกหนักคลิปรีวิวประจำสัปดาห์วันนี้มาแล้วครับผมกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ MU OriginWAR เอที่ 18 นะครับผมวันที่ 6 สิงหาคมนี้เดี๋ยวเรามาพาคุณผู้ชมเข้ามาตะลุยเปิดเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่ามีรายละเอียดของจัดแจกฟรียังไงกันบ้างนั่นเองกับเซิร์ฟเวอร์สมดุลจัดแจกหนักมีกิจกรรมแจกบัตรทรูมันนี่300 บัตรทรูมันนี่เพียง add นะครับ MU OriginWAR ไปได้เลยนั่นเองนะครับของจัดแจกฟรีนะฮะ MU OriginWAR ครับผมเด้งเข้ามาในกิจกรรมในคานะครับสิ่งแรกที่ผมเห็นเลยก็คือไอเทมนะฮะตัวนี้นะครับประมุขน้อยนะฮะเป็นรูปคล้ายๆกับว่าตู้เกมมิวนะครับไอเทมตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยเขาบอกว่าเป็นไอเทมแลกเปลี่ยน 300 ชิ้นใน MU OriginWar แจกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรารับของแจกกันเลยดีกว่านี่แล้วก็มีเทศกาล login เป็นคริสตัลต่างๆนะครับตัวนี้เรายังรับไม่ได้เพราะว่ากระเป๋าเราเต็มนะฮะเรียกได้ว่าจัดแจกหนักกันเลยทีเดียวนะครับผมเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟแนวสมดุลที่แจกหนักเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเพชรเด้งยืนออนไลน์นะครับผม1นาทีได้รับ 2,500 นะครับผมก็จะมีกิจกรรมแจกโค้ดทุกวันมีในส่วนของกิจกรรมบล็อกนี้ดีกว่านะทุกคน โอเคส่วนของจะแจกฟรีใน MU OriginWar รอบนี้นะครับก็จัดมาด้วยของแรกแล้วก็ถุงช้อปปิ้งนะครับมีเซตพูดให้เราแรกเริ่มต้นเป็นนักรบแห่งความมืดปีศาจเงา off 5% นะครับตัวนี้จัดแจกมาให้เรา1ตัวพร้อมด้วยเป็นสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวตัวนี้ off 5% เหมือนกันเย็ดเคจัดมา2ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นพวกหีบสุ่มเกี่ยวกับชุดอาวุธนะครับปีกนะฮะของแฟชั่นเซตรวมแจกมาให้เราด้วยนั่นเองพร้อมด้วยเครื่องประดับนะครับมีเครื่องประดับต่างๆมากมายอันนี้เป็นปีกแฟชั่นนะครับผมอันนี้เป็นรอยเท้านะที่จะแจกให้เรานะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เรากดใส่กันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะกดล้างคลังไปได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรามีเพชรเด้งยินออนไลน์เนี่ย 2,500 นะครับผมต่อ1นาทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดใช้งานพวกกล่องทั้งหมดอันนี้ปีกระดับ 12 นี้ Origin War ก็จัดให้นะครับตัวนี้เป็น Magic Crystal นะฮะแจกมาให้เรา150 ชิ้น P แจกมาให้เราด้วย10 ชิ้นนะครับอันนี้เป็นกล่องอะไรเอ่ยอันนี้เป็นปีกแฟชั่นครับนี่เปิดมาได้รับ10 ปีกนะอันนี้เป็นหีบสุ่มหลักสีไอเทมอัปเกรดตัวละครเราจะไม่เปิดนะครับเขามีอุปกรณ์แจกแรกเริ่มต้นมาให้เราฟรีด้วยนะครับทุกคนจะเป็นอุปกรณ์ขั้น7บวก15ให้เราทั้งเซตเลยแล้วก็จะเป็นดาบ2มือขั้น8ทุกอาชีพที่เราเล่นนั่นเองนะครับปีกที่มีการแจกเนี่ยจะเป็นปีกตัวนี้ครับในปีกใหม่ล่าสุด20นะครับแล้วก็จะปีกใหม่ล่าสุดเยอะมากเครื่องประดับอันนี้อะไรเอ่ยรอยเท้าก็แจกมาให้เราด้วยนะครับตอนนี้นะฮะของแฟชั่นรอบนี้ MU OriginWar ก็เรียกได้ว่าจัดแจกหนักมากๆเลยนะครับพร้อมของแรกแล้วก็ของแฟชั่นที่เขา แจกเพิ่มเติมจากเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าใครนี่สายของแฟชั่นนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลนะเฉพาะเซิร์ฟเวอร์แนวสมดุลที่กำกับ เพราะว่าเซิร์ฟแนวเนี้ยเขาก็จะไม่ได้เน้นที่จะแจกของเยอะขนาดนี้แต่ว่าเซิร์ฟนี้จัดให้นั่นเอง นะครับมีผลไม้100 ลูกทุกสีนะฮะตัวนี้ไม่ต้องรีรอนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะบำรุงร่างกายด้วยการกินผลไม้ อย่างอื่นก็จะเป็นพวกของแลกซะส่วนใหญ่นะครับผมนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกใน MU OriginWar นะครับถือว่าแจกไม่ใช่น้อยแล้วก็ไม่ได้เยอะจนเวอร์เกินไปมาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมในคากันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับในคา เรายังสามารถรับเป็นคริสตัลต่างๆ เพิ่มเติมได้พร้อมกับถุงช้อปปิ้งไอเทมแรกกับกล่องอัปเกรดหินหลากสีนะครับแล้วก็กล่องเกี่ยวกับ รอยเท้านะครับและจะเป็นกล่องฉายานั่นเองนะครับต่อมา choice สำคัญคือเทศกาลรวบรวมในเซิร์ฟเวอร์ไฮไลท์ของ drop จาก mod monster เราสามารถเก็บนะครับผม detail จากของแลกเนี่ยมาแลกเป็นไอเทมเพิ่มเติมอัปเกรดต่อวันได้นะครับจะทำให้เรามีภารกิจทำระหว่างวันนะครับอัปเกรดตัวไม่เบื่อ ต่อไปก็จะเป็นพวกแลกของพรีเมียมนะครับพรีเมียมนี่คือของที่มัน rare ขึ้นนะฮะเป็นของที่แบบว่าใช้แลกใช้อัปเกรดอุปกรณ์นะฮะฟังก์ชันขั้นสูงนะครับพร้อมด้วยล่างสุดเป็นระดับยันหรือว่ายันแจกแลกได้นั่นเองคลาส 8 ขั้น 60 นะครับใน MU OriginWar ก็จัดให้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเงินนะฮะจะได้รับนะครับผมใน choice แรกคือเติมเงินทุกวันนะครับเป็นปีกของแลกกับอาวุธทูตสวรรค์นะครับเติมเงินสะสมนะครับสูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่เยอะอยู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของแลกซะส่วนใหญ่กับเพชรไม่หรอกนะฮะก็จะเป็นเติมเงินสะสมในโปรต่อมานะครับก็จะเป็นพวกภูตกับสัตว์ขี่ตัว rare ล่าสุดนะครับสัตว์ขี่ม้าคึกฝันร้ายนะ <laughs> ม้าศึกม้าศึกไม่ใช่ม้าคึกนะครับราชาเติมเงินฮะไฮไลท์ที่สุดใน MU OriginWar นะครับก็จะเป็นเซตภูต ที่มีการสร้างขึ้นมาเพื่อสายเติมเงินโดยเพิ่มความใสเข้าไป 30.0% เกี่ยวกับเพิ่มความใสธาตุกับความใสปกติ 2 25.0% นั่นเองนะครับกับสัตว์ขี่ออฟแม็กนะฮะปีกแฟชั่นอัปเกรดอาวุธแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดของ rare ในตำนาน MU OriginWar นะครับแถมมาให้ในราชาเติมเงิน ส่วนใครที่เติมเงินครั้งเดียวชอบโปรนี้ก็จัดได้เลยจะได้ของตามนี้หอ VIP นะครับตัวนี้ก็จะสุ่มได้นะฮะก็ใช้เพชรต่อวันแล้วก็จำกัดจำนวนต่อวันด้วยนะครับเลือกสุ่มได้เลยนะฮะระดับต่ำถึงระดับสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดู choice แลกของกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นแลกเกี่ยวกับแฟชั่นนะครับสามารถแลกได้หลายอย่างมากใน MU OriginWar เขาก็จัดเพิ่มเติมมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นแลกชุดนะฮะปีกแฟชั่นนะครับปีกแฟชั่น 2 ปีกแฟชั่น 3 กำกับด้วยคำว่า VIP นะครับก็เป็นปีกที่หลากหลายให้เราร่วมสนุกเป็นอีเวนท์ที่แบบว่าน่าท้าทายดีนะครับต่อไปก็จะเป็นแลกชุดแฟชั่นนะครับชุดแฟชั่นเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกแลกเยอะเลยแล้วก็บางชุดเนี่ยเราสามารถแลกได้เพราะว่าเขามีของแจกให้เราอะครับนี่เราแลกได้เลย1ชุดนะฮะ อย่างอื่นกิจกรรมเกี่ยวกับแลกชุดนะครับ แลกปีกนะฮะก็จะมีแลกตัวนี้เป็นอุปกรณ์ติดตัวแลกให้เราเป็นลูกเล่นพิเศษเกี่ยวกับออฟป้องกันนะฮะโดยตรงเลยตัวนี้ต้องมาแลกไปใช้งานใดๆก็ตามแต่นะครับใน MU OriginWar ก็เปิดโอกาสให้แลกเพื่อมีอีเวนต์แล้วก็มีของเทพๆใส่มากขึ้นนะครับต่อไปก็จะเป็นแลกอาวุธนะครับนี่อาวุธโจมตีนะฮะเป็นอาวุธที่โหดมากนะครับนี่ฮะเพิ่ม option มา full max นะครับตัวนี้เราก็อยากจะได้อาวุธที่มันแบบว่าพิเศษหน่อยก็มาแลกได้ในนี้นะครับ choice ต่อมาก็จะเป็นภูตนะทุกคนครับนี่แน่นอนเลยว่าภูตเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบติดตัวเราตลอดแล้วก็เพิ่มพลังรบให้เราเยอะมากเพราะฉะนั้นเราเลือกดีๆนะครับ choice ต่อมาสัตว์ขี่เหมือนกันนะครับผมโดยใช้เป็นการ์ดสัตว์ขี่แรกเปิดอัลบั้มเมื่อเรากดใช้พลังจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับต่อมาก็จะเป็นหีบสุ่มฉายานี่ไง หลายๆคนก็ต้องการที่จะเล่นลูกเล่นนี้นะเปิดกล่องได้รับฉายาก็ MU OriginWar จัดให้นะครับใช้จ่ายสะสมราชาใช้จ่ายนะฮะมอบของขวัญนี่เป็นกิจกรรมเบเบที่เราต้องมาร่วมสนุกกันอยู่แล้วนะครับรางวัลรับของแย่งซื้อบ้าบอเทศกาลเท่าตัวอะไรพวกเนี้ยเป็นอีเวนต์นะครับใน MU OriginWar ที่เราต้องตามหาอีเวนต์นะแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จนั่นเองนะครับและจะหมดแล้วนะฮะกงล้อหมุนก็ได้รับของประมาณนี้เลยส่วนใหญ่ก็เป็นของอัปเกรดตัวละครนะครับใน MU OriginWar ร้านค้าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับผมว่าน่าจะเป็นพวกของที่แบบ หลักๆในการขายในราคาที่มันแบบว่าไม่ได้เวอร์เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับนี่ก็จะเป็น200 100อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อมาอัปเกรดได้นั่นเองนะครับส่วนของ drop monster ในเซิร์ฟนี้ผมมั่นใจเลยว่าเป็นของ drop ที่น่าจะเยอะ พอสมควรเพราะฉะนั้นแล้วเราจะออกโซนด้านบนนะครับเพราะโซนด้านล่างเนี่ยไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็เลเวลขึ้นไวมากสังเกตตอนที่ผมฟาร์มทุกคนซูมเข้าไปดูใกล้ๆว่าผมตีไปแค่ไม่กี่กำปั้นน่ะเลเวลผมอัปเกรดแล้วอะส่วนของ drop monster นะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะพอสมควรนะครับผมก็ในระดับ ที่เราร่วมสนุกร่วมฟาร์มกันได้นั่นเองนะครับประมาณนั้นครับผมคลิปรีวิวเกมมิวประจำสัปดาห์กับ MU OriginWar ใครสอนนะครับผมท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวเกมจากผมด้วยเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า